ขายของออนไลน์ไม่มีเกียรติไม่มั่นคง ลูกป้าเนี่ยนะ เรียนจบปริญญาตรีมาทำงานบริษัทที่มั่นคง เงินเดือนหลายหมื่น แต่ป้าว่าซ่าทำอาชีพไม่มั่นคงนะ ขายของออนไลน์ไม่ work สงสารแม่นะ อุตส่าห์ส่งซ่าเรียนจบปริญญาตรีเรียนจบสูงๆมาทำอาชีพเป็นแม่ค้าออนไลน์ คุณเคยเจอคำดูถูกเหล่านี้ไหมคะครูซ่ากับแม่ชีเจอมาตลอดเส้นทางของการที่เราเลือกทำอาชีพค้าขายค่ะซ่าขอพูดความในใจนะคะ อาชีพขายของออนไลน์สำหรับครูซ่าคืออาชีพที่มั่นคงมากๆเลยค่ะ ถ้าวันนี้เราสามารถหาเงินเลี้ยงดูแม่ได้เป็นอย่างดี เลี้ยงดูคนในครอบครัว มีเงินซื้อบ้านซื้อรถเป็นของตัวเอง และเราก็ยืนด้วยลำแข้งตัวเราเองได้ อาชีพออนไลน์ไม่ได้มีรายได้เสถียรนะคะ มีแต่เพิ่มขึ้นทุกเดือนค่ะ กลับกันค่ะ ถ้าวันนี้เราทำงานอยู่ในบริษัทที่มั่นคง แต่เงินเดือนหลักหมื่น แต่เราไม่สามารถที่จะส่งเงินเลี้ยงดูพ่อแม่ได้เป็นอย่างดีครูซ่าเชื่อว่าบางทีอาชีพค้าขายอาจจะเป็นอาชีพที่สร้างความมั่นคงให้กับคุณก็ได้ อย่าดูถูกอาชีพแม่ค้าออนไลน์นะคะ และถ้าถามว่าอาชีพนี้มีเกียรติไหมสำหรับครูซ่าอาชีพขายของออนไลน์ เป็นอาชีพที่มีเกียรติและมีกิน เพราะว่าวันนี้ค่ะครูซ่าสามารถพลิกชีวิตจากมือถือเครื่องเดียว และสามารถสร้างเงินล้านบนโลกออนไลน์ได้ วันนี้ครูซ่ามีชีวิตที่ดีขึ้นได้ต้องขอบคุณอาชีพแม่ค้าออนไลน์ ถ้าคุณชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากคลิปนี้พูดแทนใจคุณเลยค่ะ